ครับวันนี้เรามาดูอาการ เครื่องซักผ้าอัตโนมัติมันเสียงดังนะฮะ เป็นเสียงที่น่ารำคาญมาฟังกันครับว่ามันจะเป็น เกิดจากสาเหตุจากตัวไหนครับ เนี่ยครับเสียงแบบนี้ครับ เราจะทราบได้ไงว่าตรงไหนมันเสียครับ จะเสียมอเตอร์หรือเสียที่แกนซักครับ
เอา ต้มแล้วบ่
ต้มแล้ว
ใส่
อยู่ในหม้อเพีย
เอา มันสิยังฮ้อน
ก็ต้มใหม่เด้
โห
เสียงมอเตอร์จะ ดังยังกะฮอลงเลยนะครับ
เอา ซื้อปุ๋ย
นี่ครับ มอเตอร์ หรือแกนซักกันแน่ครับดังแบบนี้เรามาเช็คอาการกันดูครับ รู้อยู่แล้วนะเนี่ยครับต้องมีอันไหนผิดปกติแน่นอนครับ ได้ยินไป3บ้าน7บ้านเลยครับเนี่ย ก่อนอื่นเราก็ต้อง คว่ำเครื่องซักผ้าลงก่อนเลยนะครับ เช็คดูว่า เครื่องซักผ้า ของเรานี้ มันจะเสียตรงไหนครับ จะเป็นแกนซักหรือเป็นมอเตอร์กันดูครับไปเช็คกันดูครับผม นี่ครับ มอเตอร์แล้วใน ใต้เครื่องเราก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เช็คกันดูครับ นี่ฮะเสียงก็ประมาณนี้ เรามาทำการ หย่อนสายพานก่อนนะครับนี่ฮะหย่อนสายพาน เราก็สายพานออกก่อนนะนี่มันตึงผมตึงไว้แล้ว ไม่หายเสียงดังไม่หาย ต้อง คลายเอามอเตอร์ออกก่อนครับ ใครขันไว้วะเนี่ยทำไมมันแน่นจังเลย ไม่มีแรงบิดเลยอ่ะ คลายมอเตอร์ออกก่อนนะครับ โอเค สายพานยานแล้วเราก็เอาสายพานออกได้ครับ ยานไหมไม่ยานนะ เอา เงี้ยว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  อย่าลืมเอาข้างล่างออกด้วย อยู่ไหน โอเค หย่อนสายพานแล้วเราเอาสายพานออกก่อนครับเราจะทำการเช็คครับ ว่ามันดัง ส่วนไหนครับวิธีการเช็คก็ง่ายๆครับ ปลดสายพานออกแล้วเราก็ลองหมุนดูครับ อันนี้ปกติไม่ดังครับ นี่ครับเจอแล้วครับ สาเหตุครับ ที่ทำให้เครื่องซักผ้าเราดัง นี่ครับเช็คง่ายๆเช็คแบบนี้ครับ อันนี้ก็ปกติครับไม่ดัง นี่ฮะรู้สาเหตุที่ทำให้ เครื่องซักผ้ามีเสียงดังแล้วครับ อย่างนี้น่าจะเป็นที่ลูกปืนละมั้งครับ ถ้าเราจะทำการซ่อมเราก็ถอด ออกมาเปลี่ยนลูกปืนครับ ก็น่าจะหายครับ หรือไม่เราก็ซื้อมอเตอร์ตัวใหม่มาเปลี่ยนครับ แต่วันนี้ผมจะ ทำการเปลี่ยนลูกปืนดูครับ จะได้ไหม ถ้าเปลี่ยนไม่ได้เราก็เอาตัวใหม่มาใส่กันเลยครับ โอเคไปครับเราไปรับชมใน ขั้นตอนการเปลี่ยน ลูกปืนกันครับผม นี่ ใช้ประแจเบอร์13ครับ ไขออกได้เลยครับ <laughs> ปงเลงปงเลงครับ เราไม่ใช่ช่างนะฮะเรา มันสาย ทำเองครับ DIY ทำเอง แจเบอร์13ครับ หมุนออกเลยครับ โอเค โอเค การปลดคลิปล็อกสายไฟก่อนนะครับ ทำไมไม่ออกวะ หักไปแล้ว ขาล็อก ได้หักไปแล้วครับ นี่มอเตอร์ ของเรา <coughs> มาครับมาดูกันครับ นี่ครับได้มาแล้ว มอเตอร์ตัวใหม่ นี่ครับ เน้นตัวเก่าครับเน้นตัวเก่า ถอดไม่ออกเลยเอาตัวใหม่มาใส่เลยครับ ไปครับ ลองใส่ตัวใหม่กันครับผม ผิดด้านครับ ต้องใส่ให้ถูกด้านด้วยนะครับ ต้องเอาปลั๊กไฟเราไปอยู่ฝั่งนี้ครับ จะมีรูของเขาครับ ใส่รูให้ตรง โอเค ใส่สายพานก่อนนะครับ จะไม่ได้ตึง มากเกินไป เสียบสายไฟครับ โอเค เสียบปลั๊กไฟเข้าไปครับ ทีนี้เราก็ตึงสายพานครับ โอเค การมาร์กตัวนี้ก่อนนะครับ การพอตึงมือก่อนครับ เราจะทำฝั่งนี้เขาจะ นี่ฮะ เป็นความตึงสายพานไม่ต้องตึงมากก็ได้ครับ พอดีพอดี เราก็ล็อกเลยครับ โอเค พอตึงมือครับ ลองหมุนดู โอเค ไม่ดังแล้วนะครับทีนี้เราจะเป็นดังตรง แกนซักครับลอง ไปลองเครื่องกันเลยครับผม โอเคครับผมเปลี่ยนเรียบร้อยเปลี่ยนมอเตอร์ครับ ตอนแรกก็จะซ่อมมอเตอร์ แต่ดูแล้วมัน ถอดลูกปืนไม่ออกครับ ก็เลยหามอเตอร์ใหม่มาใส่ครับมาดูมันจะหายไหมครับ เสียงดังๆไม่มีแล้วนะครับ ทีนี้เหลือ ยังมีอาการหนึ่งครับฟังดูครับ
มันเหมือนจาน จะไม่แน่นหรือเปล่าครับ เงียบครับเงียบ
ใช้กันได้อยู่ติ
ใส่ได้ โอเค เรียบร้อยครับผม เปลี่ยนมอเตอร์ครับ เสียงดังยังกระหอไม่มีแล้วนะครับ แกนซักยังดี เปลี่ยน เป็นที่มอเตอร์ครับน่าจะเป็นลูกปืนครับ เปลี่ยนมอเตอร์ใหม่เลยครับ มอเตอร์ตัวเก่าเดี๋ยว ค่อยถอดเปลี่ยนลูกปืนครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ง่ายๆครับอาการเครื่องซักผ้าดังเช็คที่แกนซักกับ มอเตอร์ครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยครับ เงียบอย่างกับเครื่องใหม่เลยครับทีนี้ โอเคครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ